แกะสูตรใหม่ชุดบานเลื่อนผสมบานเปิดหรือที่เราเรียกกันว่าบาน ทู in วัน นะครับ
ข้างบนนี่เป็นกล่องเรียบ อันนี้เป็นกรอบนอกประตูบานเปิด อันนี้ตัวชุดบานเปิด อันนี้เฟรมข้างบานเลื่อนนะครับ ส่วนด้านล่างนี่จริงๆต้องเป็นพื้นนะ จะไม่มีเฟรมล่าง
พอเราทำเฟรมเสร็จเราก็มาประกอบตัวบานความสูงผมจะลดประมาณ แปด มิลนะครับ และการล็อกของบานเปิดด้านล่างนะครับ ต้องติดกรสวิงไว้ด้วย และพระเอกของชุดบานเลื่อนผสมบานเปิดก็คือหัวต่อราง เราก็จะเอามาปั้นกล่องแจ็คนะครับ เพื่อจะยึดตัวบานเปิดกับรางนะครับ เอาไว้คู่กันเพื่อให้บานเลื่อนมันวิ่งผ่าน ส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็ไปยึดกับกล่องเรียบ โดยเราหนุนให้หัวต่อรางเนี่ยมันต้องเสมอกัน เพื่อให้รางเวลาเลื่อนเปิดข้ามไปหัวต่อรางเนี่ยมีความ smooth ที่สุด ต่อมาก็ยึดบานพับครับ แล้วก็ยกบานขึ้นไปติดกับตัวกรอบนอกประตูบานเปิด ก่อนจะไปทำบานเลื่อนเราก็เอาแผ่นเพจของลูกล้อมาตีให้แบนเพื่อจะไปสอดในเสาบานเลื่อนให้ได้ก่อนนะ พอเราตัดบานเลื่อนเข้าปาก สี่สิบห้า เสร็จนะครับ ใส่ฉากข้อต่อก่อนจะยัดลูกล้อเนี่ยเรายัดแกนซีกรุ๊ปก่อน เพื่อให้เป็นจุดยึดของสกรูนะครับเวลาเลื่อนประกบกันแล้ว ลูกล้อเนี่ยเราจะต้องหาระยะเปิดปิดให้มันพอดีให้มันฟิตให้มันตึงนะครับ การเข้าบานครับเราก็จะใช้ตัวแม่แรงนะครับอัดช่วยนะครับ มันจะทำให้มุมเนี่ยสนิทมากเลย หนึ่งบานใช้ฉากทั้งหมด แปด ชิ้น แต่เวลาเราจะหุ้มกระจกเราก็ต้องคลายสกรูออกมาแล้วก็หุ้มนะสำหรับตัวบานเลื่อนผมจะใช้จับฝังแบบล็อกเดี่ยวเอาไปวิ่งเข้ากับเดือยเสากุญแจนะครับ แปะที่เฟรมข้างอีกที เนื่องจากเราล็อกแกนลูกล้อไว้กับแป้นนะเวลาตั้งบานสูงต่ำเราต้องใช้การควงลูกล้อเนี่ยหมุนปรับเอานะครับ และที่เราสอดแกนซีกูปไปนะครับ ก็เพื่อเหตุผลนี้ เวลาตั้งลูกล้อเนี่ยเราจะต้องตั้งให้มันยืดแบบระยะสุดซ้ายสุดขวา แล้วแกนซีกูปเนี่ยมันก็จะยื่นออกไปนอกตัวฉากข้อต่อนะ มันจึงจำเป็นต้องมีจุดนี้ ทีนี้บานก็จะรับน้ำหนักหิ้วได้แข็งแรง โดยที่ระยะล้อเนี่ยมัน perfect เลยครับสูตรนี้ อย่างที่บอกตอนแรกเนาะว่าลูกล้อเนี่ยมันใส่ไปแล้วมันตั้งไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดึงเข้าดึงออกแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นการหมุนตามเกลียวของแกนล้อเอานะครับ เวลาตั้งบานให้สูงต่ำ อันนี้ต้องใช้ความอดทนหน่อยนะ อันนี้เราจะเย็บเดือยเข้ากับเฟรมข้างนะ เดือยตัวนี้จะมีหน้าที่บังแสงให้บานเลื่อน แล้วก็จะติดตัวรับล็อกไว้ด้วย ตัวไกด์ล่างบานเลื่อนเนี่ยเราก็จะเอาฉากข้อต่อบวกเดือยทำเป็นรูปลักษณะนี้นะแต่เวลาหาระยะเนี่ยมันจะต้องให้ตั้งแต่บนล่างเนี่ยเป็นแกปเสมอกันหมดนะครับ ก็เอามายึดที่ตัวด้านล่างของประตูบานเปิดได้เลย อันนี้เราตีตบเกี่ยวด้วยนะครับ เพื่อเอาไว้ใส่สักหลาด เอาไว้แบบกันแอร์ออกหรือกันอากาศลอด อย่างน้อยก็กันด้านข้างนะครับ ทั้งๆที่ด้านล่างมันก็โล่งนะ แต่เรา modify แล้วนะ มันจะต้องเหลือจุดยึดสกรูไว้ให้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่มีจุดยึดสกรู อันนี้เหมือนขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ คือการติดเสริมเสาบานเลื่อน เอามาแนบกับตัวสันริมสุดของตัวบานเลื่อนนะครับ จุดนี้แหละครับที่ผมบอกว่าเป็นสูตรใหม่ เมื่อเวลาเราเลื่อนบานเลื่อนประกบบานเปิดแล้วเนี่ยแหมมันจะแนบเหมือนเสาเดียวกันเลยนะครับ มันจะเท่มากๆเลยถ้าเราทำสูตรนี้ ตัวเสริมเสาบานเลื่อนเนี่ยเราก็จะมีการเก็บความเรียบร้อยด้วย ปิดฝาเดือยนะครับ
การใส่จับล็อกใส่แบบนี้ จับล็อกก็จะมีแกนล็อกเดียว นี่แล้วก็มาวิ่งเข้ารับล็อกตัวนี้วิ่งเข้าไปปั๊บ แล้วก็ล็อกแบบนี้นะอันนี้ปลดล็อกแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนี่ มีปิดหน้าเสาด้วยนะตัวเนี้ยถ้าจะเปิดประตูนะก็ปลดล็อกก่อนสวิงล่างก่อน ปั๊บเป็นไงโอ้โหอย่างเฟี้ยว